ครับผมสวัสดีครับเน็ตสิรภพมานิธิคุณนะครับผมตอนนี้เราอยู่กับ Pet Hipster นะครับ ก็จริงๆต้องขอบคุณทาง Pet Hipster นะครับผมที่เอ็นดูเน็ตนะครับผมให้มาถ่ายวันนี้นะครับผมจริงๆก็ดีใจมากครับผมเพราะว่าตอนแรกที่ได้รู้ว่าเหมือนกับทาง Pet Hipster ติดต่อไปนะครับผมก็ดีใจมากครับผมเพราะว่าได้ถ่ายกับน้องสัตว์เลี้ยงครับผม จริงๆไม่เคยเลยครับผมนี่คือเปิดประสบการณ์ใหม่เลยครับตอนแรกก็กังวลมากว่าแบบเฮ้ยน้องเขาจะกลัวเราไหมหรือว่าน้องเขาจะหนีไหมแต่จริงๆก็คือน่ารักมากครับผมก็คือมีอุปสรรคบ้างแต่เป็นเรื่องปกติครับผมก็เลยก็เข้าใจน้องครับผมเพราะว่า นี่ก็ตื่นเต้นพอๆกับน้องเลยครับ แป๊บก็ออกแป๊บแป๊บก็แบบเหมือนกับกลัวแฟลชกลัวไฟอย่างเงี้ยครับผมคนเยอะด้วยก็ตอนจะบอกว่าเก่งมากเลยนะครับผมที่เหมือนกับผ่านไปด้วยดีแล้วน้องก็นิ่งมากอย่างเงี้ยครับผมนิ่งเลยแต่อาจจะแบบบางทีอาจจะแบบไม่มองกล้องบ้างแต่ว่าน้องจะบอกว่าน้องสตรีมนี่คือแกล้งด้วยนะครับชอบแกล้งเน็ตด้วยเนาะใช่ไหม เนี่ยนี่ไม่ฟังเลย ผมเลี้ยงแมวครับผมใช่ครับชื่อชูชูครับผมเป็น British Shorthair ครับผมใช่แต่แมวผมก็จะขี้อ้อนเหมือนกันครับผมก็ประมาณนี้เลยครับผม จริงๆส่วนตัวเราชอบปาร์ตี้มากครับผมถ้าช่วงสมัย มัธยมหรือว่ามมหาลัยนี่ก็คือเที่ยวเที่ยวเที่ยวเก่งมากครับผมแต่ว่าช่วงนี้ทำงานแล้วนะครับผมก็เลยรู้สึกว่า คือเวลาพักผ่อนก็ไม่พอแล้วครับผมก็ถ้ามีโอกาสก็อยากจะกลับไปปาร์ตี้เหมือนกันครับผม จริงๆถ้าส่วนตัวคิดว่าน่าจะต้องการสาย entertain ครับผมเพราะว่าคือจริงๆคือถ้าปาร์ตี้ไหนคือคือมีคนที่เหมือนกับคอย entertain ให้ปาร์ตี้สนุกก็จะเหมือนกับทุกคนก็จะ enjoy ไปด้วยครับผมก็รู้สึกว่าคือถ้าใครมีสายเพื่อนที่เป็นสาย entertain ก็รู้สึกว่าอย่าลืมชวนเขามาเที่ยวปาร์ตี้ด้วยนะครับ จริงๆปี สองพันยี่สิบสอง ก็คือ ครบรสเลยครับก็คือเหมือนกับคือเราได้เจออะไรหลายๆอย่างก็ได้รู้จักการใช้ชีวิตมากขึ้นแล้วก็ได้เรียนรู้สิ่งที่ดีแล้วก็สิ่งที่ไม่ดีครับผมแล้วก็ที่สำคัญก็คือเหมือนกับได้ฝึกทักษะตัวเองมากขึ้นอย่างเช่นการร้องการเต้นการแสดงครับผมเพราะว่าคือทุกอย่างคือใหม่หมดเลยสำหรับเน็ตคือเหมือนกับเน็ตได้โอกาสจากผู้ใหญ่ที่เหมือนกับได้ร้องได้เต้นได้แสดงที่เน็ตไม่เคยทำมาก่อนก็รู้สึกว่า ปี สองพันยี่สิบสอง ก็คือมีความสุขมากครับผมเพราะว่าเหมือนกับได้อย่างเช่นเหมือนกับได้ไปเที่ยวก็ทำงานต่างประเทศด้วยครับผมหลังจากที่โควิด เพิ่งเพิ่งดีขึ้นครับผมก็รู้สึกว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีมากครับ เอ่อเน็ตขออวยพรปีใหม่ให้กับชาว Pet Hipster ด้วยนะครับผมขอให้มีความสุขในทุกๆปีรวมกระทั่งปีหน้าด้วยนะครับผมก็คือถ้าอยากให้ทุกคนเปิดรับอะไรใหม่ๆลองทำอะไรใหม่ๆนะครับเพื่อเหมือนกับหาสิ่งที่ตัวเองชอบนะครับผมแล้วก็อย่าลืมดูแลตัวเองด้วยนะครับผมเพราะว่าสุขภาพคือสำคัญที่สุดครับ ผมก็ฝากด้วยนะครับผมก็เพิ่งจบไปนะครับผมเซียนสับรางทางช่อง วี ที วี นะครับผมแล้วก็ปีหน้ารับรองครับผมได้ดูแน่ครับผมอย่าเล่นกับอานนท์นะครับผม คือ รอกันมานานนะครับผมก็ได้ดูสักทีนะครับผมและประมาณต้นปีนี้แหละครับผมแล้วก็ ซีรีส์พบเธอด้วยนะครับผมปีหน้าครับผมก็เดี๋ยวรอติดตามนะครับผมว่าจะออนช่วงไหนหรือว่าจะถ่ายทำช่วงไหนนะครับก็จริงๆซีรีส์ในค่ายของดูมันดิมีเยอะเลยนะครับผมอย่างเช่น Zomvivor แล้วก็ของพี่ๆคนอื่นเยอะแยะเลยนะครับผมก็ฝากติดตามด้วยนะครับอย่าลืมนะครับผมก็ฝากด้วยนะครับผม Pet Hipster นะครับผมเล่มที่ห้าสิบเจ็ดนะครับผมฝากเอ็นดูเน็ตด้วยนะครับผมรับรองว่ารูปเซตนี้น่ารักมากๆครับ ช่องทางการติดตามเน็ตนะครับผมก็ ไอ จี Twitter นะครับผม net underscore สิรภพนะครับผม net underscore s i r a p h o p นะครับผมแล้ว Facebook ก็คือสิรภพมานิธิคุณนะครับผมก็ฝากไปติดตามกันด้วยนะครับขอบคุณครับ